สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มโปโกแลตจะมานำเสนองาน Assignment ที่ 3 ในหัวข้อ Healthcare AI System Design ซึ่งระบบ AI ของพวกเราคือ AI System for AMD การออกแบบระบบ AI คัดกรองผู้ที่มีปัญหาจอประสาทตาผิดปกติค่ะ Pain Point ของพวกเรามาจากจอประสาทตาเสื่อม Age-related Macular Degeneration หรือ AMD คือภาวะที่นำไปสู่การสูญเสียการมองเห็น ซึ่งพบได้มากในผู้ป่วยอายุ 60 ปีขึ้นไป มีสาเหตุจากจุดรับภาพตรงกลางของจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งโรคจอประสาทตาเสื่อมเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการและประเภท ซึ่งจักษุแพทย์สามารถตรวจพบได้ แต่เนื่องจากจักษุแพทย์ในประเทศไทยมีค่อนข้างจำกัด ไม่เพียงพอต่อความต้องการ หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที จะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้ ดังนั้น แอปพลิเคชันการคัดกรองแยกประเภทจอตา จะช่วยแพทย์ในการวินิจฉัยเบื้องต้น ในการคัดแยกผู้ป่วยและส่งต่อให้จักษุแพทย์ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ UX UI Design ค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาหน้าแรกจะมีให้อัปโหลดไฟล์รูปตาข้างซ้ายและตาข้างขวา เมื่ออัปโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้ว AI ก็จะทำการประมวลผลไฟล์ภาพว่าดวงตามีปัญหาจอประสาทตาเสื่อมหรือไม่ ซึ่งจะมีตัวอย่างดังรูปเลยค่ะ หากดวงตาปกติก็จะประมวลผลได้เป็น normal retina แต่ถ้าหากมีอาการจอประสาทตาเสื่อมก็จะประมวลผลแยกประเภทว่าเป็นจอประสาทตาเสื่อมแบบแห้งหรือแบบเปียกค่ะ ในส่วนของ Architecture Design จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ Pre-processing Prediction Stage และ User Interface ค่ะ โดยจะ import image ผ่าน Age-related Macular Degeneration Dataset เข้ากระบวนการ Train Dataset เข้าสู่โมเดล และส่งข้อมูลต่อให้ Classification ใน Prediction Stage และ Output Image ให้กับ User ค่ะ ซึ่ง User ก็สามารถ Input Image เข้าสู่ Classification เพื่อให้ AI ประมวลผลข้อมูลกลับมาได้ค่ะ ต่อไปจะเป็น Module Design ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Workflow การทำงานของระบบหลัก และการทำงานของระบบย่อย โดยขั้นตอนแรกของการทำงานของระบบหลัก ในส่วนของ Input จะทำการ Import Libraries ต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เชื่อมต่อกับ Dataset เข้าสู่กระบวนการ Data Normalization หลังจากนั้นในส่วนของ Process จะทำการ Train โมเดลจาก Dataset และทำการ Import รูปภาพเข้าสู่กระบวนการประมวลผลชนิดของโรค และสุดท้ายในส่วนของ Output ก็จะทำการแสดงผลข้อมูลชนิดของโรคค่ะ Workflow การทำงานระบบย่อยจะเริ่มจากรอคำร้องในการประมวลผลภาพ ต่อด้วยการ Import รูปจอประสาทตาเข้าสู่กระบวนการ Pre-processing และเข้าสู่เงื่อนไขว่าจอประสาทตามีคุณภาพเพียงพอต่อการประมวลผลต่อหรือไม่ หากไม่จะย้อนกลับไปยังรอคำร้องในการประมวลผลภาพ แต่ถ้าหากมีคุณภาพเพียงพอ ก็จะประมวลผลต่อว่ามีปัญหาจอประสาทตาเสื่อมหรือไม่ ถ้าไม่มีก็จะแสดงผลว่าเป็นจอประสาทตาปกติ แต่ถ้ามีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม ก็จะประมวลผลต่อว่าเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกหรือชนิดแห้ง และจะแสดงผลสุดท้ายออกมาค่ะ ต่อไปจะเป็น Development Scope ของพวกเราค่ะ ในส่วนของ System Architecture หรือ Component of System จะประกอบด้วย Pre-processing System และ Classification System ค่ะ Theory ที่เรานำมาใช้คือโครงข่ายประสาทแบบ Convolution หรือที่เรียกอีกอย่างว่า Convolutional Neural Networks คือ Neural Networks หลายเลเยอร์ที่มีโครงสร้างเฉพาะตัว โดยถูกออกแบบมาเพื่อการเพิ่มความสามารถในการสกัดเอาฟีเจอร์ที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นจากข้อมูล โดย CNN นั้นตอบโจทย์ปัญหาประเภทการรับรู้ หรือ Perceptual Task เป็นอย่างมาก CNN นั้นมักจะถูกใช้เพื่อการสกัดฟีเจอร์จากข้อมูลประเภทที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ หรือไม่ได้มีโครงสร้างเป็นรูปแบบเฉพาะตัว Unstructured Data อย่างเช่น รูปภาพ เป็นต้นค่ะ ส่วนเครื่องมือที่เราใช้ทำระบบ AI คือ Visual Studio Code ภาษา Python และ TensorFlow ค่ะ ในส่วนของ Domain Knowledge ของพวกเรา คือระบบคัดกรองผู้ป่วยที่มีปัญหาจอประสาทตาผิดปกติ หรือ AI System for AMD เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่นำเข้ารูปภาพจอประสาทตาจากคอมพิวเตอร์ และประมวลผลแสดงผลการวิเคราะห์ภาพจอประสาทตา ว่าเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือไม่ แบ่งออกเป็น โรคจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียก Wet AMD จอประสาทตาเสื่อมแบบแห้ง Dry AMD รวมถึงจอประสาทตาปกติ Normal Retina โดยการใช้รูปด้านหลังตาหรือที่เรียกว่าก้นตา ที่ทำการถ่ายภาพด้วยกล้องจุลทรรศน์ติดแฟลช ซึ่งสามารถเห็นรายละเอียดภาพรวมจอตาทั้งส่วนตรงกลางและรอบๆจานประสาทตาและจุดภาพชัดในดวงตาของคนไข้ได้ค่ะ Testing Plan ของพวกเราคือการทดสอบความถูกต้องในการทำงานของระบบ AI คัดกรองผู้ป่วยที่มีปัญหาจอประสาทตาผิดปกติกับ Validation Dataset และ Testing Dataset ร่วมกับจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ซึ่ง Objective ของพวกเราก็คือเพื่อออกแบบและพัฒนาระบบ AI คัดกรองผู้ป่วยที่มีปัญหาจอประสาทตาผิดปกติสำหรับแพทย์ในการวินิจฉัยเบื้องต้น ในการคัดแยกผู้ป่วย และส่งต่อให้จักษุแพทย์ต่อไปค่ะ โดย User ของพวกเราจะเป็นแพทย์และพยาบาลในโรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆ นั่นเองค่ะ สุดท้าย Literature Survey ของเราประกอบไปด้วย 1. ระบบคัดกรองผู้ป่วยโรคเบาหวานขึ้นจอตาและผู้ป่วยโรคจอประสาทตาเสื่อมอย่างอัตโนมัติ Automated Screening System for Diabetic Retinopathy and Age-Related Macular Degeneration Patients 2. โครงการการตรวจหาและแบ่งส่วนของ Optic Disc และ Cup ในสภาพแวดล้อมที่มีความซับซ้อนสูง เพื่อการช่วยวินิจฉัยทางการแพทย์ Auto Detection and Segmentation of Optic Disc and Cup in Highly Complex Environment for Supporting Medical Diagnosis 3. Modeling and Analyzing the Progression of Retinitis Pigmentosa 4. Deep Learning-Based Detection of Pigment Signs for Analysis and Diagnosis of Retinitis Pigmentosa 5. ADAM Challenge Detecting Age-Related Macular Degeneration from Fundus Images ค่ะ โดยกลุ่มป๊อกโกแลตมีสมาชิกดังนี้ค่ะ มีที่ปรึกษาคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ วัชรชัย วิริยสุทธิวงศ์ และที่ปรึกษาร่วม นายแพทย์สมพร รีพลมหา จักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ